สวัสดีค่ะ ลูกค้าทางช่อง YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้มีสินค้าอัปเดตหนึ่งรายการค่ะ จะเป็นตัว L4708DT L4708DT คันนี้เป็นตัวเสากลมนะคะ ลูกค้าเป็นตัวเสากลมนะคะ อุปกรณ์จัดให้ลูกค้าไป 2 ชิ้นค่ะ รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ ยางดี4เส้น เครื่องดีเกียร์ดีนะคะจดทะเบียนปี 2556 ปี 56 นะคะ ลูกค้า ยางดี4เส้นรถเก็บ งานใหม่ทั้งคันนะคะ เครื่องดีเครื่องการันตีไม่เคยแกะไม่เคยเปิดค่ะ สามารถมาทดลองขับและมาดูเครื่องได้นะคะ มาดูน็อตมาดูตัวอย่างได้ เช็คสภาพให้เก็บสีสวยงามค่ะ ราคาคันนี้เราเปิดอยู่ที่ 355,000 บาทค่ะ 355,000 บาท อุปกรณ์จัดให้ลูกค้าไป 2 ชิ้นค่ะ ใบดันดินและผานพ่วน อุปกรณ์จัดให้ไป 2 ชิ้นใบดันดินและผานพ่วนนะคะ เช็คสภาพพร้อมใช้ให้ค่ะ ฝาครอบตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนสวยงามค่ะ ไฟครอบไฟตาไฟเลี้ยวนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0806110653 ค่ะ 0806110653 ร้านเราตั้งอยู่ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามติดถนน4เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ออกจาก ร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่ 28 กิโล 28 กิโลนะคะ ก่อนเข้าวาปีอยู่ 10 กิโล สามารถมาเยี่ยมมาชมได้เลยค่ะ ส่งฟรีให้ 200 กิโล อุปกรณ์ 2 ชิ้น ยางดี 4 เส้น เครื่องดีเกียร์ดี จดทะเบียนปี 2556 นะคะ รถไม่ผุนะคะ รถไม่ผุเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ตรงไหนไม่ดีทางร้านเช็คให้ใหม่ค่ะ การันตีเครื่อง นะคะว่าไม่เคยแกะเครื่องเดิมนะคะ รับประกันเครื่อง 1 ปี รับประกันหลังการขายอยู่ที่ 3 เดือนนะคะ มีปัญหาอะไรสามารถโทรแจ้งได้ ใครที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 อุปกรณ์จัดให้ไป 2 ชิ้น 355,000 บาท ราคาต่อรองได้หน้างานจ้ะ